กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง Tomza Panning Show มารายงานตัวครับผมมาพ่อแม่พี่น้อง ยำกบยำกบยำแบบจาวเหนือยำกิโลกิโลพ่อแม่พี่น้อง โอ้ ถึงว่า สะโพกใหญ่ๆพ่อแม่พี่น้อง โอ้หากับข้าวกับปลาลำๆมานั่งกิน ยำกบด้วยกันครับ ป้อนน้ำพริกลาบ หอมๆ น้ำพริกลาบจาวเหนือเนี่ยจะ มีความเผ็ดฮ้อนป่อแม่พี่น้อง อูเมียงอธิบายให้คนเมียงเลย กราบขออภัยบอกแม่พี่น้อง น้ำพริกลาบทางเหนือบ้านต้อม จะมีความเผ็ดของพริกแห้งเผ็ดร้อน เผ็ดร้อนขอบปากเลย ชอบดอกหอม มีความเผ็ดมีความหอม มีความเก่งผมไม่เป็นน้องกลัวแขนเสื้อ ไปจุ่ม <laughs> ไปจุ่มใส่น้ำแกงอ่ะ โทษแค่น้อย อ้าว วันหลังมาห้องตัวเข็น บ่ได้ยิน น้องไปเลยอ่ะ เพศบ่เพศบ่หัวบ่แม่พี่น้อง ให้หนึ่งน้อง นกมันไปจิก กินพริกเม็ดสุกได้ <laughs> อันนี้ก็ต้องกินได้เนาะพ่อแม่น้อง หอมครับ อืม นกเอียงกลับมา มีอยู่วันหนึ่ง อีแม่จันทา เนี่ยควงหัวมืออู้ปอแม่ไปนะ ฝีมือเนี่ย ล้ำขนาด เนี่ยสดๆใหม่ๆ นี่ได้ขาแก่ผมแล้ว แก่งักเลย อืม บ่ได้วิ่งมาสองวันละผมไปน้องหน้าจะบวมๆแล้วเนอะ ต้องเป็นคนกินนักผมไปน้อง บ่ได้วิ่งสองวันสามวันนี่นะโอ้หน้าตุยเลยอะ อื้อหือ เผ็ดมาเต็ม <laughs> เผ็ดห่อนทั้งทันผมแม่พี่น้อง โอ้ยำแบบเจ้าเหนือล้ำแต่แต่ปอดไม่ออก เขาหมดแอปอ่ะ โอ้ แต่จะเผ็ดน้อยเนอะผมแม่พี่น้อง อืม หลำไปจกแอบแอบเข้าตลอดผมไปน้อง เข้าหมด อืม บรรยากาศหลังฝนตกประมาณพี่น้อง อืม รสชาติ ลำขนาดป้อแม่พี่น้อง ยำกบบ้านเฮา มีความเผ็ดพริกแห้งเผ็ดฮ้อนป้อแม่พี่น้อง ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูด ฮ้อนป้อแม่ ข่าขูดใหม่ๆจะไคร้ก็ขูดมาใหม่ๆป้อแม่พี่น้อง เออใบมะกรูดก็เด็ดมาใหม่ๆเนาะ หญ้าใหม่ๆป้อแม่พี่น้องหอมลำเหมาะ เอ่อ รสชาติจะไปทางในในในทรงคั่วกลิ้งพ่อแม่พี่น้อง แต่แต่ แต่ยำเหนือบ้านต้อมจะมีความนัวกลมกล่อมกว่า จะมีเผ็ด เผ็ดร้อนเหมือนคั่วกลิ้งคั่วกลิ้งก็สไตล์คั่วกลิ้งก็จะออกไปไปทางไปทางเผ็ดเค็มพ่อแม่พี่น้องเนาะเผ็ดเค็มแบบดุดันเลยล่ะเนาะคั่วกลิ้งเนี่ยแต่ของผมมันเป็นเผ็ดลาบเหนือบ้านผมมาเผ็ดร้อนอ่ะร้อนขอบปากอ่ะ แบบ <laughs> มันร้อนขอบปากก็ก็ก็ยังไงก็ใครมาเที่ยวเหนือ ตามโรงตามร้านอาหารเนาะพ่อแม่พี่น้องลองสั่งดูยำยำแบบจาวเหนือ ยำไก่อย่างเงี้ยยำไก่ยำนู่นนี่นั่นเงี้ย ก็โอเคครับผมเนาะพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลำลาไปก่อน ก็บรรยากาศหลังฝนตกเนาะพ่อแม่พี่น้องแพ้ไปอย่างกุ้งอย่างกาดป้ากบป้าอย่างกาเอาไปยำเนาะบะแลงเนี่ยยำยำเลยพ่อแม่พี่น้องป้าไก่บ้านก็เอาไก่บ้านไปยำเนาะเพื่อแพ้กึดเมนูบ่ออกเนาะพ่อแม่พี่น้องวันนี้จัดยำตามตอมสาเลยเนาะรับรองว่าล้ำบ่ผิดหวังคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลำลาไปก่อนดูแลรักษาสุขภาพกันตัวเนาะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวแดดฮ้อนจัดเดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวอบอ้าวเดี๋ยวสปะยางสมัยเนี่ยเนาะ ก็ก็ก็ดูแลรักษาสุขภาพแหลมยางมันออกกำลังกายกันตัวเน้อเนาะพ่อแม่น้อง การที่เฮาบ่เจ็บไข้ได้ป่วยนี่ก็ถือว่าดีละสุดยอดละพ่อแม่พี่น้อง มัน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 ก็ดีกว่าอ่อนๆแอดแอดเดี๋ยวเตียวเข้าโรงพยาบาลเดี๋ยวออกเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวออกมันมันมันบ่สบายเนื้อบ่สบายตัวเนาะ การออกกำลังกายดีที่สุดพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ก็ย่าง ย่างจ็อกกิ้งอะไรอย่างไปเนาะยามแลงเนาะพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้Tomza Panning Showก็ต้องขอตัวลำลาไปก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะกราบสวัสดีครับผม